ต้นกระท่อมต้นนี้ ใบเล็กจัง ไม่รู้ว่ากระท่อมหรือกระทุ่ม หรือจะประหารชีวิตมันดี ใบเล็กมาก ไม่ค่อยแดงเลย ใช่กระทุ่มหรือเปล่า ต้นนี้อายุสิบเดือน ออกดอกแล้ว ต้องตัดทิ้ง ถ้าเก็บไว้ ใบจะไม่ใหญ่ แต่คิดว่าน่าจะประหารชีวิต ใบเล็ก แต่ก็มีส่วนบางส่วนนี่ก็เริ่มเริ่มใหญ่ ใบเริ่มใหญ่ ปลูกกระท่อมทางเข้าบ้าน ทีทีเพื่อความสวยงาม พวกนี้ใบใหญ่ดี ใบไม่สวย ก็ตัดทิ้ง แย่งอาหาร ใบเล็กกระเด็ดทิ้ง ไม่มีประโยชน์ ไม่มีน้ำหนัก ใบมีรูมีตำหนิก็เด็ดทิ้ง ใบเล็กกระเด็ดทิ้ง ไว้สลับแย่งอาหาร สลับเออใต้กิ่งก้านนี้ก็เด็ดทิ้งไป มันแย่งอาหารกิ่งจะได้ใหญ่ บ้านโชคจรโกศล เลขที่ สี่สิบเอ็ดทับสาม หมู่ห้า ตำบลขมัง อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ถ้าใครต้องการพบ กดออดได้ครับ